โอเคนั้นจะอย่างที่บอกว่าจะมารีวิว อันนี้เราคือ เมื่อวานซื้อโต๊ะใหม่นะ ก็เอามาถ่ายคลิปโดยเฉพาะเลยนะ ก็วันนี้เราจะมารีวิว ก็อย่างที่บอกนะก็อัดจริง ๆอัดไปคลิปหนึ่งแล้วแต่มันไม่ได้ผลนะคะ ก็จริง ๆ แกะไปแล้วแล้วก็ใส่เข้าไปไป ดึง ก็นี่นะคะ อาจจะได้ยินเสียงลมนิดนึงจากเนี้ย กลิ่นหอมนะคะหอมมาก สโลว์อะ มีลายเส้นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เดี๋ยวขอดูก่อนนะมีลายเส้นไหม ไม่มีนะคะ มันไม่สติ๊กอะ เออ มีเสียงลม มันออกมาทาง ball chain นะคะก็แท็ก ball chain สีทองนะคะ ของซาริโอนะ ไม่ค่อยปรับโฟกัสอะโฟกัสค่ะ โฟกัส โฟกัส นี่โฟกัสเลย นี่นะคะ ของไทยนะแต่แท็กมันใส่ผิดที่นะคะ ก็ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะในคลิปนี้เลย จะมาแกะในคลิปนี้เลย เราจะเปลี่ยนแท็กแบบมาใส่ฝั่งนี้ แทนนะคะ เพราะว่าเรา ไม่อยากให้แบบ เราสังเกตนะเราเป็นคนเรื่องมากนะคะ เราอาจจะได้ยินเสียงพ่อเราบ่นก็อย่าไปสนใจ เลยนะคะ ไม่รู้ว่าแท็กจะขาดหรือเปล่าเราเสียวไส้อยู่เหมือนกันนะ พวกเราก็กลัวมาทั้งชีวิตแล้ว ไอเรื่องแค่นี้เราจะต้องไม่กลัวนะคะ มั้ง เออช่วยด้วยใส่ไม่ได้ โอเคค่ะเราก็แกะเราก็ทำได้ นี่ค่ะ แท็กสวย นะคะใหญ่มาก ดีแล้วที่มันไม่เล็กเพราะว่ามีความคาดหวังนะคะ แล้วเราก็สั่งเต่าบราโดมามา ด้วยนะคะแต่ว่า ใส่กล่องไม่หมดนะคะไม่เข้าใจทำไมพี่เขาไม่ใส่กล่องใหญ่ เต่าบราโด เราตื่นเต้นตรงเต่ามากเลยว่ามันจะไอ้นี่สักแค่ไหน นะคะ ก็ ก็ถ้าคลิปนี้ไม่ดียังไงต้องขอโทษด้วยและถ้าเต่ามาเมื่อไหร่เราจะอาจจะทำ Squishy Experiment อีกก็ได้ โอเคไปเลยบ๊ายบายเย้